ถ้าบ่มสักอิดน้องว่ามันจะสุกแล้วนะมะละกอตอนหลังบ้านนั่นแหละ จะแกงเลียงหรือว่าแกงส้มก็ได้ร้อยเพทำพักเนาะก็ได้นะแล้วก็เรื่องพันนีร้อยแรงแหละ
มีความหวานอยู่ในตัวแหละจ้ะความหวานจากธรรมชาติว่าซ่านโจจ้าแกงส้มกันจนหม้อลุกันไปข้างนึงแล้วค่ะถ้อยหม้อไม่มาแกงส้มต่อเลยนะคะ
เป็น
เวลาแกงส้มมาค่ะใส่หลอกอไปอะแคบใส่กุ้งตามไปอย่างเร็วนะคะ อย่าทันให้น้องเปื่อยเพราะว่าพอหลอกอเรื่องใช่ไหมคะ มันจะมีโอกาสเปื่อยได้ง่ายน้ำตาลเวลาปรุงอย่าใส่เยอะนะคะ
น้ำ
เพราะหลอกอมันก็มีความหวานอยู่แล้ว เมนูที่สองต้องตามมากินแกงส้มอย่างเดียวไม่ได้เปื่อนเบื่อกุ้งประมาณสัก ห้าพัน ตัวนะคะ ใส่เข้าไป
ตาม
กับกะหล่ำปีค่ะ จะซอยขนาดไหนแล้วแต่ค่ะปรุงรสก็คือปกติเลยนะ เธอจะแกงส้มอย่างเดียวไม่ได้นะ เธอต้องห้าแกงอื่นหมวดด้วย เขาจะได้ไม่เบื่อ ส่วนแกงส้มก็แกงกันจนหม้อลุกันไปเลยค่ะ อย่าได้วันหม้อไม่ก็คือ standby รอค่ะ แกงส้มกับแกงพุงปลาเป็นแกงประจำภาคใต้แกงให้หม้อลุกันไปข้างนึงเลยค่ะ